สวัสดีครับพบกับYONJUNG Channel นะครับ คืนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปนิวยอร์กนะครับวันนี้ลูกๆหลานๆก็จะไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ มาประเทศไทย ได้หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็ bye bye ประเทศไทยก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวลูกๆหลานๆกำลังจะไปส่งครับ อันนี้เครื่องจะขึ้นประมาณ เที่ยงยี่สิบนะครับ ก็ รอทีมงานไปส่งก่อนนะครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับYONJUNG Channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์YONJUNG Channel นะครับ
อะไรแต่อันนี้แม่
นี่ครับนี่ นี่ทีมงานครับทีมงาน ทีมงานที่จะไปส่งวันนี้นะครับ
อีกคนหนึ่ง
ออกครับออกครับ
อีกคนหนึ่งร้อยโลกอีกคนหนึ่งร้อยโล
อันนี้ร้อยโลอายุน้อยร้อยโล
อายุน้อยร้อยโลอายุน้อยร้อยโลกต่างหากคนนั้นน่ะของแท้
ลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับปีหน้าครับผม ไปไปไปออกเดินทางเด้อนี่ไปแล้วครับสองทุ่มได้เวลาแล้วครับ นะ
แสดงละครมาพอตัวแล้ว
สองทุ่มแล้วครับได้เวลา เดินทางไปสนามบินแล้วครับ
ไปเวลาค่ะไปกันเลย
ไม่มีแรงกว่านี้
กล้องจะพังแล้วเนี่ย ปิดก่อนนะ
ครับ เรามาถึงสนามบินแล้วนะครับกว่าจะหาที่จอดรถได้ไหมยากเย็นเข็นใจครับ ตอนนี้ทีมงานเรารออยู่นะครับ <coughs> หาที่จอดรถยากมาก
เขาให้น้องมา
อะไร
แม่
ขอกระเป๋านะครับนี่ทีมงาน
ต้องนอนเลย
ลูกหลานมาส่งนะครับ
บ้างสิเวลาไปลำปางอ่ะ
ได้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 
นอนเลย ไอ้
สบายนะ
สบาย ไอ้ก็นอนหลังรถเลย
ถึงเขารถทัวร์แล้วรอบนี้เขาจองตั๋วเร็วไปหน่อยอ่ะเฮียจองเร็วไปหน่อย
เดี๋ยวใจ
ไม่เร็วก็ไม่ได้อีก ไม่เร็วไม่ได้ สมบัติทัวร์ไม่มีแล้วนะเต็มที่ที่แล้วหนูพวกหนูได้ลาก่อนด้วย
ไปไหนอะ ไปบ้านโอชี
พ่อคุณมาถึงก่อนนะคุณรู้ยัง พ่อรออยู่ที่อาคารตั้งนานแล้ว เราขับห้าสิบเขาขับร้อยยี่มันคนละอย่างกันอยู่แล้ว
เหรอ ครับดูทีมงานครับหัวหน้าผมลากกระเป๋าไปโน่นแล้ว ขอเอาดีๆแล้วลูกนะ
ระวังรถมานะ
วางรถวางรถ
ต้องแบบไปช้าๆหน่อยนะ มันลีลา ว่าได้เป็นเยอะ
เราไปเราไปวันนี้เราเราไปต่างประเทศแทนไป
เอ็มเธอใจเย็นไม่ต้องนะ
เราเราเราไปต่างประเทศแทนเราถ่ายให้
นายรอก่อนกระเป๋ากระเป๋า รอรอตาก่อน
ใครจะร้องไห้อ่ะ เจ้านายร้องไห้เปล่า
ค่อย
ง่ายเปล่า
ค่อยไป
ๆไม่ต้องถอยไป รถมารถมาหลบเลย
เอาเก่งมาก ค่อยอย่าล้มนะ พนักงานถือกระเป๋ากัน อ่ะ ค่อยลูกค่อย เอาเดี๋ยวอย่าอย่าถอยดิ มามามาให้พี่เขาไปก่อนเด้อ
เอากระเป๋ามา เจ้าเนี่ย
ใส่เลย
ยกเลยลูก
มาครบแล้วครบแล้ว แต่ก็เดินไม่เหมือนวนเวงอย่างเงี้ย
สนามบินไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวน่าจะไปรักษาหนุ่มก็ไปไปไปเดินขึ้นไปลูก
เนี่ย
ละครับ
เอ็ม เอ็ม ดูเนี่ยด้วยนะตอนลง ไม่จับไม่จับ
เอทีมงานเรามาส่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบคนครับ สายการบินเอเชียน่านะ
เอเชียน่า แล้วเรา
ถึงเวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านหลังที่สองนะครับ ฮะ เกตไม่รู้ต้องไปเช็คอินกันเนาะ
ไปดูกันเลยว่าเราจะ
เที่ยงสี่สิบ
กี่โมงอ่ะ
ครับกำลังผมกำลังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ กำลังรอเวลาที่จะ เช็คอินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เช็คอินนะ ยังไม่ถึงเวลาครับ นี่บรรยากาศภายในสนามบินครับผม อันนี้ลูกชายครับนี่ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ ว่าไป ครับในนี้ ทีมงานมาแล้วครับโปรโมเตอร์มาโปรโมเตอร์เคสวัสดีครับ
มาถูกด่าแล้วเหรอ
มานานแล้วเหรอ
โอ้มาตั้งนานแล้วมารอ
โอ้โหทำไมไวจังอ่ะ
เออ
คน
ไม่ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าไม่งั้นพรุ่งนี้ให้มันโทรหาพี่เคแต่เช้าอ่ะ
เร็วอ่ะขับรถร้อยยี่
ขับรถเร็วอ่ะ
ขับห้าสิบเองอ่ะ
เออ
เออมาเป็นอะไรมั่ง
ครับขณะที่ผมเดินทางไปอ่าเดินไปเข้าห้องน้ำนะรู้สึกว่า โอ้โหผู้คนมากมายนะครับ ผู้ชมครับมีคนเดินทางกันมากมายจริงๆเลย เราอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้ว่า มีคนเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเอเชียน่าอยู่ที่ไหนนะครับ อันดับแรกนี่ต้องขอ อ่า เข้าห้องน้ำก่อนเนาะ นี่ครับนี่ก็เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์วัดแจ้งนะครับ นะ เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ใหญ่โตมโหฬารมาก มามาถ่ายรูปกันมาเร็ว ครับตอนนี้เราก็ กำลังรอที่จะขึ้นเครื่องนะครับวันนี้ยังไม่ได้เช็คอินครับ ต้องเช็คอินประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด
เออพ่อยังไม่ได้ที่ ที่ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
ขอความร่วมมือให้ผู้โดยสาร
เอาแมสก่อน อ่าครับทีมงานเราครับ ที่จะมาส่งนะครับวันนี้หรือจะไปด้วยเนี่ย ฮะจะไปด้วยไหม
เอาใส่กระเป๋าไปเลยค่ะ
เอาตัวอย่างไปซีโร่
เร็วคิวเร็ว นี่มานั่งกับน้ามามานั่ง
นี่ไง
ไปยัง
อ่ะใช่ปะ มันก็ต้องวิ่งไปต่ออีกอะหญิงก็เหมือนตอนนั้นอะที่เขาจะเรียกอะ
ไม่เช็คอินออนไลน์
มา
อย่าง
เนี่ย
ฮะถ่ายพอ
เสียบห้ามกันอัน ไปที่พี พี พอ
พี่
ไม่แนว
สองพีวันนี้มันพี ถามเขามายังไม่เห็น
เคไม่ใช่หรอ
โหลดครับเอเชียนาวันนี้ก็ ลายยาวมากครับผม อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยคุณจะไปไหนครับ
ไปอเมริกา
เปิดหน้าหน่อยครับขอเปิดหน้านิดนึง อยากเอาไปโชว์
เปิดที่สาม
เออ
หรือเปิดขึ้น
อ๋อเอี้ย
เออ
<laughs> น้องน้องออยนะครับ โปรโมเตอร์เคไปไหนอ่ะ
โปรโมเตอร์แคร์ไปนู่น
พม่า
อ๋อไปไปดูไปดู
ไปดูเคาน์เตอร์ซึ่งยาวมาก
ยาวมาก โอ้
เกือบไปแล้ว
ทำไมไม่นอน
ยังไม่ครับอ่ะ
มาเลี้ยงน้ำเลี้ยงกัน
ตอนนี้ต้องนอน
แต่มันเดี๋ยวก็ถึงแล้ว กลับมั้ง ตอนนี้เรากำลังรอ อ่าเช็คอินที่ สุวรรณภูมินะครับเพื่อที่จะเดินทางไปกรุง อินชอนนะครับสนามบินไปลงที่สนามบินอินชอนนะครับ โอ้ยผู้คนเยอะมากมายครับ ดูทีมงานครับทีมงานมาส่งนี่มาเล่นหรือมาส่งนี่ครับเนี่ย จะมาเล่นหรือมาส่งครับ
มาเล่นค่ะ
มาเล่นอ้าวตกลงมาเล่นนะแล้วเล่นหรือมาส่งเนี่ย มาเล่นหรือมาส่งตา โอ้โห ไม่ได้นะ ทีมงานมาส่งมาเล่นเกมซะแล้ว ดูลายครับเราเยอะแยะเลยนะ
อ่า
ได้ก็ครับตอนนี้ผมก็จะรอคิวเช็คอินที่เอเชียนานะครับ นี่ มานี่เลยครับมานี่เลย นี่มานี่เอเชียนานะครับ ใครใครนะ
แอดลำปาง
<laughs> แอดลำปาง นะครับคิวยาวมากครับ
สวัสดีครับเราเคยในกูเลียง ชอบหาใคร
สวัสดีครับกำลังจะไปนิวยอร์กนะครับเดี๋ยวล่ำลากันก่อนนะมามามา กอดหน่อยกอดหน่อยเร็วๆใครกอดก็กอดเร็วๆถอยไปนิดนึง
โอ้ย
อ๋อ เอาใครมาใครมาเร็วๆ
อ่าเนี่ยมา
เดี๋ยวห่าง
อืมนี่มองกล้องกันมองกล้องกันมองกล้องกัน
ครับ
บายบายกล้องกัน อ่า มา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  โอ้ สาวคนสวย
มามาถือให้มา
น้ำตาจะ
อ่า
เอาน้องน้องเอาน้อง
มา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 น้องเข้า
โอ้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
กันใหม่ปีหน้านะครับ
เอาลูกเบียร์ไป
อ่าเดี๋ยวมา อ่า บายบายแล
โอ้ยเล้ย
วเออ
อ่า
นั่งรถเข็นซะแล้วเรา
เดี๋ยวใครอีก อ่าอิ่มแล้ว
หายไปไหนล่ะ หลานหลาน
เรามาอิ่มแต่งงานอ่ะออยละออยไปไหนแล้ว
แต่งงานทุกคนนะ
อ่านั่นนี่จะได้ดับปิ้งอ่ะเออ
แล้วปล่อย เอาเลย มาซ่าเลย
จ้านี่น้องออยน้องออย
ครับน้องออย
อืม
มาลูกไผ่มาลูกไผ่ไปไหนอ่ะ
ลูกไปลูกไป
ไปลูกไผ่
สวัสดีจ้าโอ้เดี๋ยวเจอกัน
ต้องหน่อย
บ๊ายบายอืม
นั่นลูกเขยไปไหน
เคยแล้วเคยแล้วเคย เจะป๊อปแล้ว
เจอกันปีใหม่นะครับ
ครับครับเดี๋ยวเจอกันปีใหม่ครับนะ เอาเดี๋ยวพระเอกพระเอก
เนี่ย โอ้ยพระเอกมา
นี่ครับเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
งานสร้าง
นี่โปรโมเตอร์เคนะครับบ๊ายบาย
สู้
สู้ๆ
นั่งรถเข็นมาแล้ว
ๆออกกันหนังมาเยอะ
แม่
นี่ก็เป็น อ้าวมาหลานเอ้ผู้จัดการผมไปไหนอ่ะไม่ได้ออกเลยลืมไปคนหนึ่งเว้ย
โชคดี
โชคดีที่
รักษาสุขภาพนะที่สำคัญนะ
มองกล้องทางนี้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ยสำคัญกว่าเพื่อน
ห้ามยก
อยู่ตรงไหนวะ
บ๊ายบาย
โอเคนะครับ
ตั้งฉายาว่านั่งรถเข็นนั่งรถเข็น
ยนต์รถเข็น
นายนนั่งรถเข็นซะแล้วงานนี้
นายนนี่กลับไปนี่สองวันนี่นะนอนพักผ่อนอย่างเดียวนะ
พักผ่อนอย่างเดียวเดี๋ยวทำลุยงานต่อ
แล้วก่อน
นะครับล่ำลาล่ำลาลูกหลานให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเข็นไปแล้วนะครับ โอเคครับ
เนี่ย